สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะพามาเล่นเกมซากุระนะคะ หรือเกมอานิเมะนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมหน้าผู้บ่าวนะคะ หน้าแฟนนะคะ เดี๋ยวหันหน้าก่อนหันหน้าก่อน หันหน้าทางไหนลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ย วันนี้แต่งตัวน่ารักมาเลยนะคะ เราค่อยๆหานะคะ แฟนก็ไม่โทรมานะคะ แล้วเราจะเจอกันไหมเนี่ย ไปทางไหนดีอะ ทางนี้ดีฟ้า ทำไมเราไม่เจอแฟนเราล่ะ อุ้ยเราเจอตำรวจนะคะ อุ้ยรถเท่จังเลยอะ เราไปถามตำรวจดีฝ่านะคะ ว่าเห็นแฟนเราผ่านมาทางนี้ไหม อุ้ยเดี๋ยวห่างๆก่อน สวัสดีค่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจเห็นแฟนฉันเดินมาทางนี้ไหมคะ อ๋อไม่เห็นนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะคะ แฟนฉันอยู่ไหนเนี่ย จะเจอกันไหมเนี่ย อุ้ยเราเจอเด็กอีกแล้วนะคะ อุ้ยเธอเห็นแฟนเรามั้งไหมอ่ะ อุ้ยเชิดมากเธอ อุ้ย มันน่าตบมากเลยนะคะ นี่ไปไหนเดียว รถมาหนูน้อยระวังรถนะคะ เดี๋ยวหันก่อน โอ้ยไปทางไหนดีอะ เราจะเจอไหมคะแฟนเราเนี่ย โอ้ย น้องใครน้องใครอ่ะใช่แฟนเราไหมอ่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องน้องน้อง เห็นพี่ผู้ชายวิ่งมาทางนี้ไหมคะ โอ้ยไม่มีใครสนใจกูเลย ไปต่อค่ะ ไม่มีใครเห็นเลยนะคะ มองซ้ายมองขวาดูรถก่อนโอ้ย แหมถ้าไปนะรถชนตายเลย ไปทางไหนดีอะ โอ้ยเราก็วิ่งมาที่เก่านะคะ ทางไหนดีอะ ทางนี้อะ เราจะไปทางไหนดี โอ้ย มาที่พวกเต้นบัลเล่ต์นะคะ เราจะไปเต้นกับเขาไหมอะ ไม่ใช่แหละ โอ้โห เว้ยเว้ยเว้ย เราเจอผู้บ่าวอีกแล้วนะคะ เราเจอน้ำหนุ่มนะคะ ห่างๆก่อน สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรเหรอคะ สวัสดีครับ คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันพอดีฉันผ่านมาทางนี้ค่ะ ฉันเห็นคุณหล่อฉันก็เลยเดินมาค่ะ อ๋อครับ ฉันไปก่อนนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนดี มาที่สระว่ายน้ำก็ไม่เจอนะคะ <sighs> อยู่ที่ไหนเนี่ย เรากลับมาบ้านกันอีกแล้วนะคะ เรามาหาที่บ้านก่อนจะเจอไหมอะ โอ้ย โอ้ย คุณอยู่ไหนคะ โอ้โห เจอแล้วนะคะ ที่รัก คุณไปอยู่ที่ไหนมา ผมยืนรอตรงนี้นะครับ คุณไปหาผมที่ไหนมา อ๋อ ฉันวิ่งหาคุณซะทั่วเลยนะคะ ไปค่ะ ดิฉันจะพาคุณไปเที่ยวนะคะ
ไม่ไปแล้วนะ
ไปค่ะที่รัก เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปไหนดีครับ โอ้ที่รักวิ่งมาค่ะ อุ้ยร้านแวะร้านอาหารไหมคะที่รัก เราเข้าไปในร้านอาหารกันเลยนะคะที่รัก นี่อ๋อ เราเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
โอ้ก็ไหล
สวัสดีค่ะ จะรับอะไรดีคะ รับเป็นเบอร์โทรคุณได้ไหมครับ อ๋อ ไม่ได้หรอกค่ะ คุณมากับแฟนคุณนะคะ อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ ขอ ID ไลน์หน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้ค่ะ ขอเป็นเบอร์โทรก็ได้ครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่คุณ คุณขอเบอร์สาวๆต่อหน้าฉันเลยเหรอคะ คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง คุณนอกใจฉันเหรอคะ ฉันโกรธคุณแล้วนะ เราเลิกกันเถอะค่ะ คุณไม่ต้องตามฉันมานะคะ
มาทำนี่ไง
คุณไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉันเลยนะคะ คุณนอกใจฉัน ฉันไม่กินข้าวร่วมโต๊ะกับคุณหรอกค่ะ ฉันไม่อยากจะคุยกับคุณแล้ว เราเลิกกันเถอะ คุณไม่ต้องวิ่งตามฉันนะคะ ยังไงฉันไม่ดีกับคุณหรอก รอผมก่อนครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ คือตอนนี้นะคะ งอนแฟนนะคะ บอกเลิกแฟนแล้วนะคะ แฟนไม่ยอมเลิกค่ะ แฟนยังตามอยู่นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ